สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูพื้นที่ เอ่อ สวยๆนะครับ เอาไว้สร้างบ้านอยู่อาศัย ที่แปลงนี้ห่างถนนสี่เลนที่จะไปปราจีนเพียง หนึ่งกิโลนะครับ วิ่งตามคันคลองมาเนี่ยตามถนนลาดยางมาเนี่ยครับ เข้าซอยมาประมาณหนึ่งกิโลจะถึงพื้นที่นะครับ พื้นที่เป็นทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนา ด้านหน้าของ พื้นที่นั้นก็จะมีถนนลาดยางอยู่ตรงนี้แหละครับ พื้นที่สวยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม มีทั้งหมดสองไร่หนึ่งงานห้าสิบตารางวา ขายเหมาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ เป็นโฉนดคุดแดง พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลปากพลี อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนะครับ พื้นที่สวยนะครับ น้ำไฟครบเป็นแหล่งเป็นแหล่งชุมชนมีเพื่อนบ้านอยู่ เป็นทุ่งนานะครับ พื้นที่เป็นทุ่งนา แปลงนี้แหละครับ พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมสวยนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ ห่างจากถนนสี่เลนเพียงหนึ่งกิโลเท่านั้น สนใจนัดดูสถานที่ได้ทุกวันนะครับ หรือโทรมาก่อนก็ได้ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้า นัดดูสถานที่ได้ทุกวันนะครับ